เวลาคนเราทำผิดหรือก่อคดีต่างๆ สถานที่คุมขังบุคคลเหล่านั้นเราเรียกว่าคุกหรือเรือนจำ ซึ่งมีการจำกัดอิสรภาพ ไม่ให้นักโทษทำอะไรได้ตามใจชอบ แต่ใครจะไปเชื่อว่าคุกที่นอกจากจะไร้ความสบายแล้ว ที่นี่ยังมีชื่อเสียงเรื่องความโหดและความอันตราย ซึ่งก็มีเรือนจำหญิงอยู่หลายแห่งที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้ แต่ก่อนจะไปดูว่ามีที่ไหนกันบ้าง ถ้าทุกคนคิดว่าเจ้านี่มันน่ารักก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูพร้อมกันโลด หนึ่ง เรือนจำจูเลียทัสไวเลอร์ ในโลกที่มีกฎหมายและความยุติธรรม เรือนจำควรเป็นสถานที่ที่นักโทษได้รับการแก้ไขพฤติกรรม หรือเตรียมพร้อมกลับเข้าสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรี แต่สำหรับบางคนเรือนจำกลับกลายเป็นสถานที่ที่เปรียบเสมือนนรกบนดิน และเรือนจำจูเลียทัสไวเลอร์ก็เป็นหนึ่งในเรือนจำที่สะท้อนความมืดมนของระบบยุติธรรมสหรัฐได้อย่างชัดเจน โดยเรือนจำแห่งนี้ตั้งอยู่ในรัฐแอลาแบมา สหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และตั้งชื่อเรือนจำตามนักปฏิรูปการศึกษาและสิทธิสตรีที่มีชื่อเสียง แต่อย่างไรก็ตามเรือนจำแห่งนี้กลับกลายเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในเรือนจำหญิงที่อันตรายที่สุดในประเทศ ความอันตรายของเรือนจำไม่ได้เกิดขึ้นจากการก่อจลาจลหรือความรุนแรงระหว่างนักโทษเพียงอย่างเดียว แต่เรือนจำแห่งนี้มีประวัติการละเมิดสิทธิมนุษยชนมายาวนาน หากใครกล้าเปิดเผยหรือร้องเรียน พวกเธอมักจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง หรือถูกข่มขู่ให้เงียบ ซึ่งการล่วงละเมิดเหล่านี้ก็เกิดขึ้นซ้ำๆ และถูกซ่อนเร้นใต้เงามืดของกำแพงเรือนจำ ว่ากันว่าผู้ต้องขังหญิงยังต้องเผชิญกับสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่และอันตราย เรือนจำนี้แออัดเกินกว่าความจุที่ควรจะเป็น หลายคนต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สะอาด และขาดแคลนการดูแลทางการแพทย์ จนบางคนถึงขั้นเสียชีวิตจากการถูกละเลยเลยทีเดียว สอง เรือนจำ ไอ เค ทู มอลโดเวีย ท่ามกลางป่าทึบและพื้นที่ห่างไกลของรัสเซีย มีเรือนจำหญิงที่ชื่อว่า ไอ เค ทู มอลโดเวีย ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่กักขังอาชญากรเท่านั้น แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก และการปฏิบัติที่ไร้ความปราณีทำให้ ไอ เค ทู มอลโดเวีย ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเรือนจำหญิงที่อันตรายที่สุดในรัสเซีย ความอันตรายของเรือนจำที่นี่ไม่ได้อยู่แค่ที่สภาพแวดล้อมที่หนาวเหน็บเท่านั้นแต่ยังอยู่ในลักษณะการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง การคุมขังในที่นี้เต็มไปด้วยการทำงานหนัก ผู้ต้องขังหญิงที่ถูกบังคับให้ทำงานเย็บผ้า และงานที่ต้องใช้แรงงานอย่างหนักเป็นเวลานานโดยไม่หยุดพัก ซึ่งมักทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บได้ โดยไม่มีการดูแลที่เหมาะสม สภาพที่ทำงานเต็มไปด้วยฝุ่นผ้า และเครื่องจักรที่เก่าทำให้ผู้ต้องขังต้องเผชิญกับอันตราย ทั้งทางร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้การถูกขังเดี่ยวในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นและไม่มีแสงไฟก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งมีรายงานว่าผู้ต้องขังหญิงหลายคนต้องทนทุกข์กับการถูกคุกคามทางจิตใจและการถูกล่วงละเมิดทั้งจากเจ้าหน้าที่และจากผู้ต้องขังด้วยกันเองซึ่งก็ถือว่าเป็นเรือนจำที่ไม่ปราณีกับใครเลยจริงๆ สาม เรือนจำหญิงอินเดียนา ณ รัฐอินเดียนาสหรัฐอเมริกา มีสถานที่หนึ่งที่เปรียบเสมือนการถูกตัดขาดจากโลกภายนอก นั่นคือเรือนจำหญิงอินเดียนา เรือนจำที่ถูกออกแบบมาเพื่อกักขังผู้ต้องหาหญิงโดยเฉพาะ แม้ชื่อจะไม่ได้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่เรื่องราวของเรือนจำแห่งนี้กลับเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และความโหดร้ายที่ทำให้หลายคนต้องสะดุ้งเมื่อได้รับรู้ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรือนจำหญิงอินเดียนากลายเป็นสถานที่ที่อันตรายคือ การขาดการดูแลด้านสาธารณสุขและการละเมิดสิทธิของผู้ต้องขัง สภาพความเป็นอยู่ในเรือนจำนี้ไม่ได้รับการปรับปรุงมาหลายทศวรรษ ผู้ต้องขังต้องเผชิญกับห้องขังที่แออัด ความสกปรก และการขาดแคลนการดูแลสุขภาพที่เหมาะสม หากผู้ต้องขังหญิงล้มป่วยหรือได้รับบาดเจ็บ การรักษาพยาบาลที่ได้รับมักจะล่าช้า และไม่เพียงพอ ซึ่งบางครั้งอาจนำไปสู่การเสียชีวิตอย่างไร้เหตุผล และไม่เพียงแค่สภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้าย แต่ความรุนแรงภายในกำแพงเรือนจำก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถมองข้ามได้ การเผชิญหน้าระหว่างผู้ต้องขังหญิงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะเมื่อมีกลุ่มอิทธิพลภายในเรือนจำเข้ามามีบทบาท การทะเลาะวิวาทการต่อสู้ และการกดขี่ผู้ต้องขังที่อ่อนแอกว่า เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในบางกรณีผู้ต้องขังหญิงที่ถูกทำร้าย ก็ไม่ได้รับการป้องกันหรือความยุติธรรมจากเจ้าหน้าที่ จนไม่แปลกเลยว่าทำไมนักโทษที่ถูกขังอยู่ที่นี่จะมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่มากเลยทีเดียว สี่ เรือนจำทาสเคนต์ ในเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างทาสเคนต์ เมืองหลวงของอุซเบกิสถาน มีเรือนจำหญิงแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ซึ่งแทบไม่มีใครรู้ว่าข้างหลังกำแพงที่แข็งแกร่งนั้นเกิดอะไรขึ้น เรือนจำหญิงทาสเคนต์ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเรือนจำที่อันตรายและโหดร้ายที่สุดในภูมิภาคเอเชียกลาง โดยความอันตรายของเรือนจำแห่งนี้ เริ่มจากสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายและความแออัด ผู้ต้องขังหญิงหลายคนต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เพียงพอสำหรับจำนวนคน มีรายงานว่าหลายคนต้องนอนซ้อนกันในพื้นที่ที่จำกัดมาก และสภาพที่เต็มไปด้วยฝุ่นและสกปรกทำให้เกิดโรคระบาดหลายครั้ง ผู้ต้องขังมักถูกละเลยเมื่อเกิดการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วย แม้แต่โรคที่ซับซ้อนก็สามารถฆ่าชีวิตผู้ต้องขังได้ เพราะการขาดแคลนยาและการรักษาที่ล่าช้า และเรือนจำที่นี่ยังมีชื่อเสียงในเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นระบบ เจ้าหน้าที่เรือนจำมักใช้อำนาจในทางที่ผิด โดยการทุบตีผู้ต้องขังหญิงเป็นเรื่องปกติ มีรายงานว่าหากใครกล้าต่อสู้หรือไม่เชื่อฟัง พวกเธอจะถูกลงโทษอย่างหนัก ซึ่งรวมถึงการถูกขังเดี่ยวในห้องที่ไม่สามารถทนได้ สภาพแวดล้อมของการกดขี่ทางจิตใจที่นี่ ทำให้ผู้ต้องขังเผชิญกับความหวาดกลัว ทุกขณะโดยไม่สามารถคาดเดาได้ว่าชีวิตของพวกเธอจะถูกกดดันไปทางไหนเลย ห้า เรือนจำคาชัก เรือนจำนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการสูญเสียสิทธิพื้นฐานโดยหนึ่งในเรือนจำที่สะท้อนถึงสภาพเหล่านี้อย่างชัดเจนคือเรือนจำคาชักในประเทศอิหร่านเรือนจำแห่งนี้มีชื่อเสียงในด้านความรุนแรงความแออัดและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเรือนจำแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตเวรามินใกล้กับกรุงเตหะรานเรือนจำนี้มันถูกออกแบบมาสำหรับการกักขังนักโทษหญิงแต่ขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นหนึ่งในเรือนจำที่มีสภาพการดำเนินชีวิตที่ยากลำบากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกโดยสภาพแวดล้อมที่ทรุดโทรมและแออัดภายในเรือนจำทำให้นักโทษจำนวนมากต้องมาอยู่รวมกันในพื้นที่ที่แคบเกินไปส่งผลให้เกิดความตึงเครียดทางจิตใจและร่างกายอย่างรุนแรงนักโทษต้องใช้ชีวิตในสภาพที่ขาดแคลนทั้งน้ำดื่มสะอาดอาหารที่เพียงพอและการเข้าถึงบริการทางแพทย์ที่จำเป็นจึงไม่แปลกที่การใช้ชีวิตในเรือนจำคาชักนี้จะเต็มไปด้วยความท้าทายอย่างมากนักโทษหลายคนต้องเผชิญกับการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงมีรายงานเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงและการทารุณกรรมทางร่างกายรวมถึงการลงโทษเกินกว่าเหตุจากผู้คุมเรือนจำซึ่งทำให้นักโทษต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนแบบไม่มีใครอยากเจอเลย หก เรือนจำไหหลงเจียง เมื่อพูดถึงเรือนจำสำหรับผู้หญิงในจีนหนึ่งในสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในความเข้มงวดและสภาพแวดล้อมที่ท้าทายนั่นคือเรือนจำไหหลงเจียงเรือนจำที่ตั้งอยู่ในมณฑลเฮยหลงเจียงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนท่ามกลางความเยือกเย็นของเรือนจำในภูมิภาคนี้นักโทษหญิงส่วนใหญ่จะถูกจับในคดีร้ายแรงและคดีทางการเมืองด้วยระบบการควบคุมที่เข้มงวดและมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มแข็งนักโทษทุกคนที่เข้ามาที่นี่จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบชีวิตภายในเรือนจำไม่ได้เป็นเพียงการถูกกักขังแต่ยังเป็นการดำเนินชีวิตที่ถูกจำกัดทั้งในแง่ของสิทธิและอิสรภาพอย่างมากนักโทษต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความแออัดและสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้เอื้อต่อความสะดวกสบายมีรายงานหลายฉบับที่กล่าวถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ทั้งในเรื่องสุขอนามัยที่ไม่ดีและการขาดแคลนทรัพยากรพื้นฐานนั่นยังไม่รวมถึงนักโทษจำนวนมากต้องเผชิญกับการทำงานหนักในแต่ละวันภายในโรงงานหรือสถานที่ทำงานที่ถูกจัดขึ้นภายในเรือนจำนี้โดยงานเหล่านี้มักเป็นงานที่ต้องใช้แรงงานอย่างเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าหรือการทำงานด้านเกษตรกรรมทั้งหมดนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก้ไขพฤติกรรมและการฝึกอาชีพแต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นภาระที่หนักหนาสาหัสสำหรับนักโทษบางคนที่มีสภาพร่างกายและจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเอง เจ็ด เรือนจำเมโทรสเตท เมื่อพูดถึงเรือนจำที่สะท้อนถึงระบบความยุติธรรมของรัฐและเป็นที่ที่หลายคนไม่อยากพบเจอก็คงต้องพูดถึงเรือนจำเมโทรสเตทเรือนจำแห่งนี้เคยเป็นหนึ่งในสถานกักขังที่สำคัญของรัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งแม้ว่าจะปิดตัวลงในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ชีวิตและเรื่องราวของนักโทษที่เคยใช้ชีวิตอยู่ภายในนั่นก็ยังคงถูกจดจำถึงทุกวันนี้โดยในอดีตนั้นเรือนจำเมโทรสเตทเคยเป็นเรือนจำอันดับสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมนักโทษหญิงซึ่งส่วนใหญ่ถูกตัดสินโทษในคดีอุกฉกรรจ์การออกแบบของเรือนจำนี้มีจุดประสงค์เพื่อรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดด้วยกำแพงสูงและระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดนักโทษทุกคนที่ถูกกักขังในที่นี้จะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบและเฝ้าระวังอย่างละเอียดนอกจากนี้ชีวิตประจำวันของนักโทษจะถูกกำหนดโดยกฎระเบียบที่ไม่มีข้อแม้นักโทษจะต้องปฏิบัติตามตารางเวลาที่ถูกวางไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่เวลาตื่นนอนเวลากินข้าวไปจนถึงการทำงานหรือเข้าร่วมกิจกรรมฟื้นฟูนักโทษจะต้องทำงานภายในเรือนจำอย่างหนักซึ่งความเข้มงวดและสิ่งต่างๆที่ต้องเจอนี้ส่งผลให้นักโทษบางคนต้องรับมือกับความตึงเครียดทั้งด้านจิตใจและร่างกายเป็นอย่างมากบวกกับการที่นักโทษต้องใช้ชีวิตร่วมกันในพื้นที่ที่จำกัดทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างนักโทษด้วยกันเองซึ่งนำไปสู่การทำร้ายจนเกิดการบาดเจ็บร้ายแรงได้ และนี่คือทั้งหมดของเรือนจำหญิงที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความอันตรายที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ